ไปเอาเสื้อมาให้ลูกน้องแล้วไปลูกน้องลูกสาว
อะไรอะไร กี่คนกี่คน
ตัวเล็กจังเนาะที่ว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ลิงลมนี่เขาเรียกอะไรนะ
เดียวเอง
นางนางอายใช่ไหม
นางอายครับ
ก็มันอยู่ไอ้นี่มันอยู่หลังนั่นแหละที่หน้าไอ้อุโมงค์อ่ะมันมีตัวหนึ่ง
ที่วันก่อนมัน
เออที่เขาไล่จับกัน
ปีนแล้วไม่ได้
เออไล่จับกันใช่ไม่ได้ใช่ ยิ้มหวานอยู่
เออแล้ว
ก็ตอกอยู่เนี่ยต้องพูดตัวเมีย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  ใคร
ตัวผู้เลยนี่
นี่ผู้อ่ะ
เออ
จับมือ
ก็เลยปล่อยอุ้ยกัดมือโซยเนี่ย
เราเราจับเมื่อกี้เรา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 ว่ามัน
ปฏิกิริยามันร่วมกันเลยแผลเวอร์เลยเนี่ยแผลแบบเป็นเนื้อแบบเป็นเรือแบบตายเลยลิงแสบ โคตรดีใจเลยลิงแสบได้
ถ้าได้ลิงแสบคงไม่มาอยู่แบบเนี้ย
เขาไม่ดารา
ไม่รู้เขามีเคสอะไรไหม
เล็กแล้ว เอาเลย